และสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้ตอบปัญหาเกี่ยวกับ adidas X Speed 4 ในแบบต่างๆที่เพื่อนๆถามกันมานะครับสำหรับคนที่มีเท้ากว้าง เฮ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตอนใหม่ของเราแล้วนะครับจากตอนที่แล้วนะที่ผมได้รีวิวรองเท้า Adidas X Speed Flow .1 รุ่นมีเชือกรุ่นใหม่ไปนะครับก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับถามเข้ามาว่าคนเท้ากว้างใส่ได้ไหมแล้วก็มีปัญหาการบีบการกัดอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ครับเราจะ scope ไปคนที่ใส่เป็นเท้ากว้างครับซึ่งวันนี้ผมก็ได้ Adidas X Speed 4.1 คู่ใหม่ครับที่ไม่ใช่คู่นี้ครับ นี่ครับ Adidas X Speed 4 ในแพ็คใหม่ที่ชื่อว่า White Spark Pack ครับซึ่งก็เป็นสีขาวสดใสสวยงามครับสำหรับใครที่ชอบสีขาวนะครับน่าจะถูกใจสำหรับสีนี้นะครับแล้วก็วันนี้เราก็จะ test โดยการให้คนเท้ากว้างมาใส่ Adidas X Speed 4.1 รุ่นนี้ครับไปดูกันว่า Adidas X Speed 4.1 รุ่นนี้สำหรับคนเท้ากว้างใส่แล้วเป็นยังไงบ้างครับไปดูกันเลย โอเคนะครับเราก็จะมาเริ่มที่สีสันและการออกแบบก่อนครับโดยรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะคล้ายตัวสีแดงครับแต่เพียงแค่เปลี่ยนสีแค่นั้นเองไม่ว่าจะเป็นตัวเลขที่เขียนว่ามากกว่าความเร็วแสงแล้วก็สัญลักษณ์ Adidas ก็จะเป็นสีขาวนะครับมาดูที่ชุดพื้นครับผมว่าแผ่นสตั๊ดอันนี้ค่อนข้างจะสวยงามมากเลยทีเดียวครับแผ่นสตั๊ดดังกล่าวเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวๆขาวๆใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีออก solar red หรือว่าส้มๆนะครับแล้วก็จะมีไล่เฉดสีไปนะครับมีสีดำตัดมานิดหน่อยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าหงายฝ่าเท้าขึ้นมาก็จะเห็นความสวยงามของแผ่นสตั๊ดได้สวยงามมากครับแล้วก็ส่วนต่อมาแผ่นโฟมด้านในก็จะเป็นสีคล้ายๆกับตัวแผ่นสตั๊ดเลยครับอันนี้ก็ถือว่ามีความสว่างไสวนะครับสีฉูดฉาดติดตามากครับโดยรวมๆแล้วทางสีสันและการออกแบบก็ลักษณะคือเปลี่ยนสีนะครับสำหรับใครที่ชอบสีขาวครับอาจจะดูแลรักษาค่อนข้างที่จะยากนิดนึงครับถ้าเราไปเตะในพื้นที่ที่มีโคลนมีดินอะไรเยอะนะครับรองเท้าก็จะเกิดสีดำแล้วก็เราก็ต้องทำความสะอาดแต่ถ้าทำความสะอาดแล้วไปลงเล่นอะไรอย่างนี้ก็สีขาวก็ถือว่ามีความโดดเด่นพอสมควรครับอันนี้ก็คือในส่วนของสีสันและการออกแบบครับสำหรับใครที่ชอบคอลเลคชันสีนี้ก็น่าจะถูกใจกันสำหรับคนที่ชอบสีขาวครับอีกเรื่องนึงคือนอกจาก Adidas X Speed 4 นะครับทั้งจุด1แล้วก็รุ่นตัวพัดนะครับแล้วก็รุ่นต่างๆที่เป็นสีขาวแล้วครับก็จะมี Predator แล้วก็ Copa Sense นะครับที่อยู่ในคอลเลคชัน White Spark Pack เหมือนกันครับโดยคอลเลคชันนี้ก็จะลักษณะก็คล้ายๆกันนะครับซึ่งจะเป็นสีขาวสีเทาครับใครที่ชอบรุ่นอื่นอย่าง Adidas X หรือ Copa Sense เนี่ยก็สามารถไปซื้อกันได้ตามรายละเอียดที่เราแปะไว้ด้านล่างครับส่วนคลิปรีวิว Adidas Predator Freak แล้วก็ตัว Adidas Copa Sense นะครับเพื่อนๆสามารถกดเข้าไปดูใน playlist ในช่องเรานะครับเราเคยทำรีวิวทั้ง Adidas Predator Freak แล้วก็ Copa Sense ไว้แล้วครับ สำหรับคนเท้ากว้างที่ใส่เนี่ยความรู้สึกมันเป็นยังไงบ้างแล้วก็ใส่ยากไหมนะครับเริ่มแรกนะครับก็คือลักษณะการใส่ก็คือจากที่เห็นในภาพนะครับเราก็คือเราจะคลายเชือกออกให้หมดนะครับคลายเชือกออกให้สุดสายเลยแล้วก็เราก็จะนำเท้าเนี่ยสอดเข้าไปทางด้านขวางนะครับซึ่งการใส่รองเท้าเข้าไปเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตัวช้อนรองเท้าช่วยนะครับเพราะว่าลักษณะตัวผ้าหนัง upper ที่เป็น Primeknit ของตัว Adidas X Speed 4 รุ่นนี้นะค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูงอยู่แล้วนะครับเราก็แค่ฉีกมันออกมาแล้วก็สอดเท้าเข้าไปซึ่งมันก็จะใส่ได้ง่ายเหมือนกันครับโดยตรงนี้สำหรับคนเท้ากว้างนะครับไม่ใช่เท้าบานนะครับก็คือทางตอบก็คือใส่ได้ตรงไซส์ครับแล้วก็เวลาใส่ช่วงแรกๆไปเนี่ยมันมีอาการบีบไหมก็มีบีบนิดนึงนิดหน่อยครับแล้วก็หลังจากนั้นตัวหนัง upper รองเท้าที่มันค่อนข้างดีเนี่ยมันก็จะมีการปรับ shape รองเท้าให้เข้ากับรูปเท้าเราได้อย่างดีครับส่วนเรื่องการสัมผัสบอลการเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากที่ลง test ไปแล้วสำหรับคนเท้ากว้างนะครับก็คือมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยจูนยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่มี basic พื้นฐานที่ดีอยู่แล้วก็จะชอบรองเท้ารุ่นนี้ครับเพราะว่าเราไม่ต้องปรับในจุดที่เตะสักเท่าไหร่จากจุดที่เคยใช้ปั่นโค้งหรือว่าลูกยิงลูกสายอะไรก็ใช้จุดเดิมที่เคยใช้ครับมันก็จะมีความรู้สึกว่าเราใส่แล้วเตะจุดนี้มันจะมีความมั่นใจมากขึ้นครับส่วนการออก speed การเคลื่อนที่อะไรอย่างนี้แน่นอนว่ารองเท้ารุ่นนี้มันเป็นสาย speed นะครับมีความเบามากนะครับเพราะว่าเวลาวิ่ง speed อะไรอย่างนี้ตัวรองเท้ากับเท้าเรามันค่อนข้างที่จะรวมเป็นหนึ่งอันเดียวกันนะครับไม่มีความรู้สึกว่ารองเท้ามันหน่วงในการวิ่งของเราครับตรงนี้คือข้อดีของรองเท้า Adidas X Speed 4.1 รุ่นนี้ครับ มากันที่คำถามที่เพื่อนๆถามมากันมากครับว่าตำแหน่งไหนใส่รุ่น Adidas X Speed 4.1 ได้บ้างครับสำหรับผมนะครับเท่าที่สังเกตเห็นที่เขาแข่งในลีกนะครับคนที่ใส่นะครับก็จะเป็นแน่นอนว่าสาย speed ความเร็วส่วนใหญ่จะเป็นปีก แบ็กก็ใส่นะครับหรือกองกลางชื่อดังอย่างเอ็นโกโลกองเต้ครับซึ่งเป็นพรีเซนเตอร์ Adidas X รุ่นนี้ก็ใส่เหมือนกันครับแต่จะมีข้อควรระวังก็คือสำหรับคนที่เข้าบอลเสี่ยงโดยที่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะเหยียบเท้าเราหรือเข้าบอลเปิดปุ่มใส่เราเนี่ยอันนี้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะเพราะว่าตัวหนัง upper บริเวณหลังเท้าเนี่ยมันค่อนข้างจะมีความบางเพราะว่าอาจจะเสี่ยงอาการบาดเจ็บที่เกิดจากการโดนเหยียบเท้าได้ครับซึ่งโดยสรุปแล้วตำแหน่งที่ใส่เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นหลากหลายตำแหน่งนะครับแต่ก็ต้องระวังในเรื่องการเข้าบอลแค่นั้นเองประตูก็ใส่ได้นะครับ กองหลังที่เข้าบอลหนักๆก็อาจจะต้องไปใส่รุ่นอื่นก่อนนะครับอาจจะใส่ พรีเดเตอร์ หรือว่าโคป้านะครับแต่รุ่นนี้ก็คือใครที่ชอบความเร็วสาย speed น่าจะชอบกันมากนะครับเพราะว่ารองเท้ามีความเบามากครับ อีกอันนึงที่หลายๆคนถามมาครับเกี่ยวกับปัญหาในการใส่ว่ารุ่นนี้ใส่หญ้าจริงใส่หญ้าเทียมโดยลักษณะปุ่ม FG ของ Adidas ที่เขาให้มานะครับโดยเป็นปุ่ม FG แบบนี้นะครับผมจะต้องแนะนำว่าควรไปใส่เล่นหญ้าจริงจะดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาไปเล่นหญ้าเทียมเนี่ยโอเคมันอาจจะใส่ได้ในช่วงแรกๆนะครับแต่สำหรับพื้นสนามหญ้าเทียมที่มีความร้อนสูงเวลาเราเตะกับตอนกลางวันอย่างเงี้ย ปุ่มมันจะเกิดการเสียหายได้ง่ายแล้วก็เกิดการหักขึ้นครับปุ่มเนี่ยมันจะมีเขาเรียกอะไร2 part 2 section ที่มันเป็นไล่ระดับกันซึ่งโอเคอ่ะมันสามารถเตะในหญ้าเทียมได้บ้างนะครับแต่มันก็มีแบบเป็นดาบ2คมก็คือรุ่นนี้ตัวชุดปุ่มสตั๊ดเนี่ยมันค่อนข้างจะมีการยึดติดกับพื้นมากเกินไปครับอันนี้คือข้อควรระวังเพราะว่ารองเท้าที่มี speed สูงๆเวลาเราเบรกเนี่ยชุดพื้นปุ่มที่มันมีการเกาะติดพื้นหญ้าได้ค่อนข้างดีนะครับก็ ถ้าเราไปเล่นหญ้าเทียมเนี่ยมันก็คือเราเวลาเราออก speed เร็วๆปุ๊บแล้วเราไปเบรกมันจะมีการหน่วงดึงรั้งของเข่าเรานั่นก็เป็นสาเหตุอาจจะทำให้เอ็นฉีกหรือเอ็นข้อเท้าอะไรที่เกิดขึ้นในอุบัติเหตุจากการที่เราออก speed มากไปแล้วเบรกกระทันหันได้ครับอันนี้ก็คือข้อควรระวังอีกอันหนึ่งก็คือสำหรับชุดพื้นปุ่มแบบ FG ถ้าเราเอาไปเล่นในสนามหญ้าเทียมนอกจากที่มันจะทำให้ปุ่มอาจจะเกิดการเสียหายแล้วนะครับเข่าเราอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บได้เช่นกันซึ่งหลักๆเนี่ยถ้าใครรอปุ่ม AG ได้ก็ควรซื้อปุ่ม AG ดีกว่านะครับแต่ถ้าใครอยากเอาไปเล่นหญ้าเทียมเนี่ยแนะนำว่าให้เล่นแบบประคองประคองตัวดีกว่านะครับอย่าเอาไปเล่นเสี่ยงมากครับออก speed เยอะๆอะไรเงี้ยมันจะเสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บของเราซึ่งรองเท้ามันก็บอกระบุอยู่แล้วว่าเอาไปเล่นสนามหญ้าจริงก็คือปุ่ม FG พื้นที่หญ้านุ่มๆหญ้าแบบสั้นๆอะไรเงี้ยก็ได้อยู่แต่ถามว่าเอาไปเตะสนามที่เป็นพื้นทรายดินๆกลางๆได้ไหมได้เหมือนกันแต่ก็นั่นแหละครับ ปุ่มอาจจะพังแล้วแต่ถ้าเจอพื้นเปียกแฉะที่เป็นหญ้าเป็นโคลนการกันน้ำโอเคหนัง upper มันก็กันได้ส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวงานของรองเท้าเนี่ยค่อนข้างจะมีการซีลที่ดีพอสมควรครับโดยสรุปก็คือชุดพื้นปุ่ม FG ที่เขาขายมาในตลาดทั่วๆไปนะครับก็จะไม่แนะนำให้ไปเล่นในสนามหญ้าเทียมนะครับอันนี้คือข้อควรระวังสำหรับคนที่จะเอา ไปใช้ในสนามหญ้าเทียมครับสำหรับ Adidas X Speed 4 รุ่นนี้ครับ เฮ้ย สรุปนะครับสำหรับ Adidas X Speed 4.1 รุ่นนี้ที่ผมได้มานะครับ ซึ่งมาในคอลเลกชันแพ็คใหม่ที่ชื่อว่า White Spark Pack ครับ โดยธีมสีนี้ก็เป็นสีขาว ส่วนรายละเอียดต่างๆสำหรับ Adidas X Speed 4.1 Predator Freak แล้วก็ Copa Sense เนี่ยผมก็ได้ทำคลิปรีวิวไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปกดดูกันได้ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการเลือกซื้อรองเท้า Adidas X Speed 4.1 รุ่นนี้นะครับสำหรับนำไปใช้ในการแข่งขัน และถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเรา sidekickzer แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย